เรียกตัวแม่เลยเหรอ เขินจัง แต่ก็อยู่มานานพอตัว มีสิ มิ้นโดนเปรียบเทียบตลอดแหละ แต่ที่อยู่วงการมาได้นานขนาดนี้ ก็เป็นข้อพิสูจน์แล้วแหละ ว่าเราต้องมีของดี ช็อตผมยาวเนี่ยแหละค่ะ เพราะผมยาวแล้วเรารู้สึกสวย จริง ๆ มีตัวช่วยนะ Sunsilk Treatment Power Shot กระปุกเขียวเท่านั้นค่ะ ตัวแม่เขารู้กันว่าช่วยเร่งผมยาวไว ต้องตัวทรีทเมนต์นะ เพราะเขาเข้มข้นเหมือนเอ็มผู้ boost ผมยาวเร็วกว่าเดิมถึง 5 เท่า มันเข้มข้นกว่าเยอะสระนวดไม่พอหรอกค่ะ ต้องหมักเท่านั้นถึงจะเสกให้ผมยาวเลิศแล้วทรีทเมนต์ต้องตัวแม่ Sunsilk Power Shot เท่านั้นช็อตเดียวเอาอยู่ ง่ายๆ ตัดจบแล้ว move on มิ้นมองว่าตัวเองเป็นนักแสดงค่ะ ไม่ว่าจะบทบาทไหนก็เต็มที่ทำได้หมด มันก็เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา มีใครไม่เคยเจอบ้าง